ใครก็ได้กระสุนหนูหมดมาช่วยหนูหน่อย
นะ
อาซามิอยู่ไหนอะ
หนูอยู่หน้าบ้านสีเหลือง
มันมาแล้ว
แล้วก็จะเป็นมีซอมบี้อยู่หลัง
มาแล้วมาแล้วพี่กระโดดอยู่
หน้าบ้านสีเหลืองอะซอมบี้เพียบ
จริงเหรอ
อันนี้นะบ้านของหนูเหรอ
เราต้องเลือกบ้านกันนะว่า
นี่เล่นมินิโวกันที่มันเป็นบ้านที่มันเป็นบ้านเจ้าหญิงอะ
แต่ว่าหนูขอห้องส่วนตัวได้ไหม
มันมาทางนี้เป็นเลยอะ เร็วมันนี่เร็ว
แต่ว่าเป็นเตียงคิตตี้ได้ไหม
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
นี่ไงบ้านเนี้ย
เร็วตรงนี้มันมา
ตรงนั้นน่ะน้องคุณไม่ยิงอ่ะ
อ๋อหนูมีบ้านนะตัวเองไหม
ไหน
อยู่ข้างๆเกมไหน
อีเล่นเกมนี้กัน มินิโวอะแกโหลดมินิโวมาได้ไหมอะ
อยู่ไหนกัน
เร็วตอนนี้มันหลบอยู่
อาซามิของอาซามิเป็นวังสีม่วงนะ
ม่วงแบบไหนอะดูหน่อย
เขาเข้ามาในบ้าน
ที่มันเป็น วังสีม่วงอันนี้ที่มันเป็นวังอันใหญ่อะ
ไหนพี่เฟื่องหันมาดูหน่อย
โอ้ย
เจ็บมือ
โอ้ยพี่ก็เจ็บน้องปูนลูก
นั่งข้างล่างเหมือน
เพิ่มเวลแล้วมันเพิ่มเวลมาแล้ว
จริงเหรอ
ปากกระแทกว่าน้องปูน
ไม่กระแทก
เฮ้ยมันของพี่เขาฟ้างเลยอะ
อยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยว่าไง อันนี้ใครเนี่ยใครอ๋อนี่
นี่น้องปูนพี่อยู่นี่กระโดดอยู่
โอเค
กระโดดกระโดด
อาซามิไปไหนแล้ว
มันวิ่งได้ด้วยนะกด
แล้วไง
มีที่วิ่งด้วยนะ
แล้ว
พ่อมันเป็นไรไม่รู้อ่ะพอปูนล้มแล้วมันก็ออกมาเลยอ่ะพ่อ
อะไรวะพี่ฟ้องจังเลยว่ะ
มันออกมาตาปุนน่ะ
พูดอะลุงเหมาอะ
อยู่ไหนกันเนี่ยตอนนี้บุญวิ่ง
เนี่ยพี่อยู่ตรงกลางเอ้ยพี่อยู่ข้างหลังของคุณเนี่ย
จริงเหรอ
เนี่ยเดินตามอยู่
ระวังกันนะเพราะว่าตะเฟมี่มันจะออกมาแล้วด้วย
อุ้ย
ยักษ์อันนี้ยักษ์
โดน
ระวังยักษ์กัน จะบุญยักษ์ก็ได้
นี่เราบอกกัน ที่จะเต็มก่อน
เต็มเยอะมาก
ดูเฟมี่มันตาคุณดิชิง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 
อยากเล่นเกมนั้นอะมันแบบอ๋อที่แกะน้ำตาลเลยนะ โบเล่นเกมแกะน้ำตาลกัน
เล่นไหม
เออเล่นเล่นเล่นแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บ
คาอยากแป๊บนึงพี่เครื่อง พี่เพิ่งดูยักษ์ดิ
ถ้ายายเป็นตัง ช่วยบุญด้วยช่วยบุญด้วยบุญล้ม ช่วยบุญด้วย เฮ้ยช่วยบุญนี่
พี่เขาเข้าอย่าง
เร็ว เนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
ทำไมหนูเข้าไม่ได้
ไม่มีใครช่วยบุญเลยอ่ะ
หนูกดวงกลมละนี่ไง
ใครก็ได้ช่วยด้วย
อ้าว หนูก็ตามพี่น็อตมา
ทำไมไม่ช่วยปุ
ออก
น
คุณไม่ช่วยยิงอยู่คุณไม่ช่วยยิงอยู่
มาช่วยปุนก่อน
ยักษ์ระเบิดแล้ว
เร็วๆมาใกล้ๆปุนแล้ว
เฮ้ยมันมีแมปอีกอันหนึ่งนะ
มันจะตายแล้วนะที่จริงอ่ะ
โอเค กินไลออนไลออนไลออน
บ๊ายบายมันจะตายแล้ว
เฟื่อง เฟื่อง เฟื่องดู
เพื่อนใครก็ได้ช่วยด้วยแอบตาย
เตียงเหล็กนะทุกคน
ไปออกกันเถอะไปเล่นกับพี่เฟื่องกัน
ใช่ไปกัน เอามี่จะไม่
อุ๊ยซอมบี้มันมาเยอะเลยอ่ะ
พี่อีบอก
เอาพี่จะเล่น
ออกเร็วเล่นเกมแกะน้ำตาลกัน
เก็บไว้หน่อยนะ
พี่เฟื่องเข้าทางไหน
รอก่อน รอให้เวลาหมดก่อน
ปีบเร็วๆเวลาเหลือ12 วิแล้ว11 9 8 7 6 5 4
เข้าไปก่อนเลยนะ
3
3 2
0
0แล้ว
พี่เฟื่องคนไหนอ่ะ
เดินไปในประตูเหล็กนะมี่ไม่ต้องถามหรอกว่าคนไหนเพราะมี่ต้องเดินไปประตูเหล็กอยู่แล้ว
พี่เฟื่องอยู่ไหนอ่ะหนูจะเข้าตามพี่เฟื่อง
เข้าไปในประตูเหล็กเหมือนเดิมนั่นแหล
เออรีบเข้าเร็ว
ฝั่งนี้เห
ะ
ประตูเหล็กมันจะมาแล้ว
รอ
ประตูลงเหล็ก
แกประตูเหล็กมันจะปิดเมื่อไหร่ นี่ประตูเหล็ก